มาร้านจีบฮะนะคะ จีบฮะคาเฟ่ เชฟสุวรรณ ประสบการณ์ อาหารจีนสไตล์ฮ่องกง 25 ปี ถ่ายจากที่ร้านนะคะ สะพานบุรพาวิถี บรรยากาศในร้าน มีกาแฟแชมป์โลก2สมัย นี่เป็นเมนูของร้านนะคะ ดูได้จะเป็นเซตก็มี หรือรายจานก็มีนะคะ นี่ค่ะ มีราคาพร้อม ชมจากตรงนี้ได้นะคะ ติดทะเลเลยค่ะบรรยากาศที่ร้านนะคะ ที่ชั้นล่างนะคะ เขาจะไว้สำหรับจัดเลี้ยง สีชมพูสวย นี่ถ่ายให้ดูนะคะ รายการกาแฟ เอสเย็นแชมป์โลกราคาเท่าไหร่ แล้วก็จะมี คาปูชิโน่หรือมอคค่า แล้วแต่จะเลือกค่ะ ชาไทยก็มีเป็นเมนูนะคะ แขวนไว้ให้เลือกได้เลย นี่นะคะ นี่ค่ะเดินชมในร้านนะคะ โต๊ะริม
บรรยากาศในร้าน
หน้าต่างสามารถมองลงทะเลได้ ร้านนี้อยู่ตรง ถนนชลมาศวิถีเลยนะคะ ชลบุรีค่ะ บรรยากาศดีมาก ค่ะบรรยากาศในร้าน ตกแต่งสวย โกนะคะ ร้านจีบฮะ น่ากินมาก
เด็กๆก็รอจะจกละ
อันนี้เป็น หลอดก๋วยเตี๋ยวหลอด เตี๋ยวหลอดหมู
เอาไปยัง เอาตัวเดียวพอ
ต้องฉีกให้ดูตรงกลางเปล่าได้เห็นควัน
ฉีกดูสิ
นะ ต้องบางทีต้องจิ้มนะนี่ดูนี่ควันขึ้นควันขึ้นนะจิ้ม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 
ฉีกดูสิ ควัน จิ้มหน่อยสิจิ้มจิ้มจิ้ม
ต้องเข้าปากให้ดูป่ะมา
ต้องเข้าปากให้ดูเข้าปากดู
นี่
เยี่ยมมาก อันนี้ฟองเต้าหู้กุ้งทอดนะคะฟองเต้าหู้กุ้งทอด
ขอถ่ายรูป
มีน้ำจิ้มด้วย
มันเป็ดอะไรอ่ะ เป็ดฮ่องกง
น่ากินน่ากิน
ติ่มซำ นี่อะไรอันนี้คืออะไรคะเนี่ยเป็ด
เป็ดฮ่องกงอ่ะ
เป็ด
เป็ดฮ่องกง
โอ๊ยอันนี้น่ากิน
ฟองเต้าหู้กุ้งทอด
ฮะเก๋าเร็วฮะเก๋า
อันนี้
กินเลยค่ะ
ขนมจีบ กุ้ง ฟันขึ้นเลยค่ะ
โอ้ยควันขึ้นเลยติ่มซำมันต้องอย่างนี้นะ ติ่มซำมันต้องอย่างนี้นะควันควันแบบนี้
อันนี้ฮะเก๋า ฮะเก๋าฮะเก๋า
น่ากินมาก น่ากินมากมาก แบ่งกันนี้นะ แบ่งให้น้องค่ะ
เอาวางตรง
โอ้ยอันนี้กรรเชียงปู อันนี้อะไรคะเห็ดหอม
อันนี้อะไรคะอันนี้อะไรคะ
กินเลยเด็ก
อันนี้อะไรคะ นี่อะไร
ไม่รู้
ๆมันก็บอกอยู่แล้วนี่มันคือเบคอนเห็ด
อ๋อเบคอนเห็ด
เห็ดเข็มทอง
โอ้ น่ากินทั้งนั้นเลย
นี่ยาย
ได้ได้
กินไหมมันชิ้นใหญ่อ่ะชิ้นใหญ่
เออ
น้ำอายายขอน้ำเปล่านี่แหละ เอามุมใน
หอยจ้อ
ละฉ่ำ
กุ้ง
ปู
ข้างในกุ้ง
ร้านจีบฮะ
จิ้มนี่น้ำนี่
กินแล้วกินไปสองชิ้นแล้ว
อืม
สมัยก่อนจำได้ไหมเมื่อไหร่ก็วิ่งไปกินโชคดีติ่มซำมันสะดวกไง
อืม
เจ๊งหมดแล้ว
เจ๊งหมดละ
หอยจ้อปูนะคะปูเน้นๆ
แน่นเลยอ่ะ
เชฟสุวรรณเรืองนอง ที่ชั้นล่างนะคะเขาจะไว้สำหรับจัดเลี้ยง สีชมพูสวย ที่เรามาสะพานชลมาศ
เดี๋ยวค่อยดูก็ได้ค่ะ
วิถีนะคะ นี่เป็นครั้งแรกที่มาเลยเนี่ย
อากาศดีคงสวยนะ
วิว มันก็มีที่กลับรถอยู่เป็นระยะระยะเลยเนาะ
คาเฟ่ออนสปา หนูก็เคย mark ไว้นะเนี่ยคาเฟ่ออนสปาหนูมี
เหรอ
save ไว้เนี่ย ก็เนี่ย
อ๋อเขาก็มีที่กลับรถเป็นระยะ
ค่ะเราเดินทางกลับนะคะ
ถามเด็กดิว่าอ๋อมี
วิ่งบนสะพานชลมาศวิถีค่ะ
เป็นวงเวียน ตรงข้ามกับ
อย่าลืมติดตามช่องเราด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ
ตลาด
สวัสดีค่ะ
ท่าเรือ